H1 10 ปี 200,000 โลขับคนเดียวไม่เคยซ่อม รถไม่เคยซ่อมมันดียังไง รถ 10 ปีไม่เคยซ่อม หรือว่ารถ 10 ปีไม่ยอมซ่อม มาดูว่าต้องทำอะไรบ้าง มาดูงานที่จะต้องซ่อมรถ 10 ปีมีอะไรบ้างอ่ะนี่เลยอินเตอร์รั่วนะครับ อันนี้ ต้องตรวจเช็คว่ามันรั่วตรงไหน มันต้องรั่ว ในตัวอินเตอร์แน่ๆเลยนะฮะมีรอยแตกร้าวแน่ๆ หรือว่ามันจะไปเสียดสีอะไรกันกับตัวถังแล้วก็รั่วก็ได้ เราต้องเช็คนะครับข้างบน ซีลหน้าเครื่องไปด้วยนี่ซีลหน้าเครื่องนะ นี่ซีลหน้าเครื่องมาแน่ๆนะครับซีลหน้าเครื่อง2รายการละ อินเตอร์ฝั่งนี้ก็รั่ว อันนี้น่าจะรั่วเหล็กรัดนะครับ อ้าวมาตรงนี้ rack รั่วแน่ๆนะฮะนี่คือ rack รั่ว อันนี้อาจจะมี การรัดมานะฮะ rack รั่ว รั่วข้างในนี่ rack รั่วแน่ๆนะฮะสองฝั่ง rack เนี่ยเราซื้อมาแล้วนะครับ ตัวนี้ rack ใหม่ พร้อมเปลี่ยนนะครับ นี่เลย ตัว rack ใหม่ นอกนั้นโอเคนะฮะไม่มีอะไรรั่วนะครับ อันนี้คือการเช็คเบื้องต้นนะครับ ซีลท้ายเกียร์ไม่เป็นไร กากบาท ไม่เป็นไร ตัวนี้ โช้คไม่รั่วสปริงยังสวยนะครับโช้คไม่รั่ว อันนี้ใช้โช้คเดิมนะฮะกันกระแทกยังสวยๆนะครับ ข้างล่างเนียนๆนะครับรถ 10 ปี รถของท่านถ้า 10 ปีเช็คอะไรบ้าง เบื้องต้นก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมูเลนาส่วนใหญ่มูเลนารถรุ่นนี้นะ Hyundai H1 นะครับมูเลนาเอามาดู มูเลนาตัวนี้สำคัญนะครับ มันจะเสียหายนะฮะถ้ารถเกิน 250,000 ถึง 300,000 มูเล่ต้องเปลี่ยนนะครับ มูเล่แนะนำให้ใช้ ของแท้อย่าใช้เหล็กกลึงเหล็กกลึงมันจะไม่ยืดหยุ่นนะครับ ฝากไว้ครับ